สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันต่อ ในเรื่องจิตนะครับ ซึ่งเป็นแก่นสำคัญมากๆ ในคำสอนทางพระพุทธศาสนาเลย โดยเฉพาะจากคัมภีร์ พระอภิธัมมัตตสังคหะ
ค่ะคัมภีร์นี้พระอนุรุทธาจารย์ท่านรวบรวมไว้ เป็นเหมือนคู่มือทำความเข้าใจพระอภิธรรมเลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งในคัมภีร์พูดถึงสภาวะจริงแท้ หรือปรมัตถธรรม 4 อย่าง มีจิต เจตสิก รูป และก็นิพพาน แต่วันนี้เราขอซูมเข้าไปที่เรื่องจิตอย่างเดียวเลยครับ
เน้นๆที่จิตนะคะ
ครับผม และจะเน้นไปที่ด้านอกุศล หรือด้านที่ไม่ดีงามของจิตนี่แหละครับผม
ค่ะ คือโดยธรรมชาติจิตมันก็คือสภาวะที่รู้อารมณ์นะคะ แต่วิธีที่มันรู้อารมณ์เนี่ยมันหลากหลายซับซ้อนมากๆเลยที่เรียกว่าวิจิตนะคะ
อือฮึ
แล้วการรู้อารมณ์แบบไหนนี่แหละค่ะ ที่มันกำหนดการกระทำแล้วก็ผลที่จะตามมาด้วย ที่สำคัญคือจิตมันไม่ใช่ตัวตนถาวรนะคะ มันเกิดดับตลอดเวลา เป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา
ครับ และในบรรดาจิตที่หลากหลายเนี่ยกลุ่มที่น่าสนใจเป็นพิเศษ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คืออกุศลจิต 12 ดวง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาว่าเป็นต้นตอของความทุกข์ความเดือดร้อนต่างๆ เลย การทำความเข้าใจตรงนี้ก็น่าจะสำคัญมากๆนะครับ เหมือนเรารู้ที่มาของปัญหา
ถูกต้องเลยค่ะ อกุศลจิต 12 ดวงเนี่ย ถ้าแบ่งตามมูลเหตุหรือว่าต้นตอจริงๆ ก็มี 3 กลุ่มใหญ่นะคะ
ครับผม
กลุ่มแรกคือจิตที่มีโลภะเป็นฐาน มี 8 ดวง เรียกว่าโลภมูลจิต
อือหือโลภะนี่8เลย
กลุ่ม 2 คือจิตที่มีโทสะเป็นฐาน อันนี้มี 2 ดวงเป็นโทสะมูลจิตค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือจิตที่มีโมหะ หรือความไม่รู้เป็นฐาน อันนี้ก็มี 2 ดวงเป็นโมหะมูลจิต
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่กลุ่มแรกก่อนเลยไหมครับ โลภมูลจิต 8 ดวง ทำไมมันเยอะจังครับ ตั้ง 8 แบบมันต่างกันยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ที่มันมีถึง 8 ดวงก็เพราะมันมีความต่างกันในรายละเอียดค่ะ หลักๆก็มาจาก 3 ปัจจัยนะคะ
ครับ
อย่างแรกคือความรู้สึกหรือเวทนาที่เกิดร่วมด้วยนะคะ ตอนที่โลภเนี่ยรู้สึกดีใจ ชอบใจ โสมนัส หรือว่ารู้สึกเฉยๆ อุเบกขา อันนี้ก็แบบหนึ่งละ
อ๋อ ครับครับ
ปัจจัยที่ 2 คือมันมีความเห็นผิดทิฏฐิมาปนอยู่ด้วยหรือเปล่า แบบเชื่อผิดๆแล้วก็อยากได้ หรือแค่อยากอย่างเดียวไม่ได้มีความเห็นผิดมาเกี่ยว อันนี้เรียกว่าสัมปยุตหรือวิปยุต
อืม
แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายค่ะ คือไอ้ความอยากเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเองเลยแรงๆเลยอสังขาริก หรือว่าต้องมีใครมาชวนมากระตุ้นก่อนสสังขาริกถึงจะเกิดความอยากขึ้นมา
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันซับซ้อนกว่าที่คิดนะเนี่ย แบบว่าโลภเฉยๆ กับโลภแบบมีเหตุผลผิดๆหนุน หรือโลภเองกับมีคนมายุอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ การแยกแบบนี้ทำให้เห็นว่าความโลภมันไม่ใช่ก้อนเดียวทื่อๆนะคะ มันมีระดับมีปัจจัยประกอบต่างกันไป ซึ่งผลของมันก็นำไปสู่ความทุกข์ทั้งนั้นเลย
ครับ เช่น
ก็อย่างในปัจจุบันที่เราเห็นกัน ก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องความขัดแคลนต่างๆนะคะ ที่เรียกว่าทุพพิกขภัย หรือถ้าตามความเชื่อเรื่องภพชาติก็ว่าทำให้ไปเกิดเป็นเปรตได้ค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับ ทีนี้กลุ่มที่2แล้วครับ โทสมูลจิต2ดวง อันนี้เกี่ยวกับความโกรธ ความไม่พอใจใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จิตสองดวงนี้จะเกิดพร้อมกับความรู้สึกไม่พอใจอย่างแรงเลย คือโทมนัสแล้วก็มีลักษณะของความขัดเคืองใจ กระทบกระทั่งใจที่เรียกว่าปฏิฆะเป็นหลักเลยค่ะ
ครับ แล้วมันต่างกันยังไงครับ2ดวงนี้
ต่างกันแค่ว่ามันปะทุขึ้นมาเองเลยอสังขาริก หรือว่ามีตัวกระตุ้นมีคนมายุเหมือนกันสสังขาริกค่ะ
อ๋อ เหมือนโลภะเลยนะครับ
คล้ายๆกันค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจมากๆของโทสะคือ จิตกลุ่มนี้จะไม่มีความเห็นผิดหรือทิฏฐิมาประกอบด้วยเลยนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าโดยสภาวะแล้วเนี่ยความรู้สึกไม่พอใจมากๆ โทมนัสกับความรู้สึกยินดีพอใจที่เป็นฐานของความเห็นผิดส่วนใหญ่ มันเกิดพร้อมกันไม่ได้ค่ะ
อ๋อ จริงด้วย มันเป็นขั้วตรงข้ามกันนี่เอง แล้วอะไรเป็นเหตุให้เกิดโทสะล่ะครับ
หลักๆ ก็คือการไปเจอกับอารมณ์หรือสิ่งที่มันไม่น่าพอใจไม่ชอบใจนะคะ หรือบางทีก็เกิดจากการคิดถึงเรื่องเก่าๆที่ทำให้เราโกรธแค้น หรืออาฆาตวัตถุสิบอย่างเช่น คิดว่าเขาเคยทำไม่ดีกับเรากำลังทำหรือจะทำในอนาคต หรือทำกับคนที่เรารักอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม ผลของโทสะนี่ก็คงเห็นภาพกันง่ายนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ก็คือความขัดแย้ง ความรุนแรงต่างๆ นานาจนถึงขั้นสงคราม ที่เรียกว่าสัตถันตราย ส่วนในทางกรรมก็เชื่อว่านำไปสู่อบายภูมิคือนรกค่ะ
โอ้ ฟังดูรุนแรงจริง ๆ ครับ มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ โมหะมูลจิต2ดวง อันนี้คือความหลง ความไม่รู้
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลย จิตสองดวงนี้จะเกิดพร้อมกับความรู้สึกเฉยๆนะคะ คืออุเบกขา เพราะมันเป็นสภาวะของความไม่รู้ ไม่เข้าใจตามความเป็นจริง
ครับ และสองดวงมันต่างกันยังไงครับ โมหะเนี่ย
ดวงแรกจะประกอบด้วยความสงสัย ความลังเลค่ะ ที่เรียกว่าวิจิกิจฉา
สงสัยเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เช่น สงสัยในคุณของพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ สงสัยเรื่องกรรม การเวียนว่ายตายเกิด หรือสงสัยในหลักเหตุปัจจัยที่เชื่อมโยงกันที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะคะ
อ๋อ ครับผม แล้วอีกดวงล่ะครับ
อีกดวงจะประกอบด้วยความฟุ้งซ่านค่ะ คืออุทธัจจะ จิตมันจะไม่นิ่ง ซัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆ คิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อย จับหลักอะไรไม่ได้เลย
เข้าใจครับ แล้วโมหะนี่มันส่งผลยังไงครับ
โมหะหรือความไม่รู้เนี่ย สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะมันเหมือนเป็นพื้นฐาน เป็นดิน เป็นปุ๋ย ให้ทั้งโลภะและโทสะมันงอกงานขึ้นมาได้เลยค่ะ
อ๋อ คือเป็นฐานให้ตัวร้ายอื่น ๆ อีกที
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนผลในปัจจุบันก็อาจจะเห็นในรูปแบบของโรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดที่เรียกว่าโรคคันตราย หรือในทางกรรมก็เชื่อว่าทำให้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ค่ะ เพราะขาดปัญญาไม่รู้เหตุผล
โห ฟังดูแล้ว แสดงว่าการกระทำไม่ดีทั้ง 10 อย่าง ที่เรียกว่าอกุศลกรรมบท 10 ทั้งทางกายวาจาใจที่เราเคยได้ยินกันมาเนี่ย ก็มีรากมาจากจิต 3 กลุ่มนี้นั่นเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ โลภะโทสะโมหะนี่แหละคือรากของมัน
โดยมีเจ้าโมหะหรือความไม่รู้เนี่ยเป็นเหมือนตัวสนับสนุนหลักอยู่เบื้องหลัง
ใช่เลยค่ะ โมหะหรืออวิชชาเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ค้ำจุนทั้งโลภะและโทสะไว้เลย ถ้าจะถามว่าแล้วอะไรเป็นสาเหตุลึกๆ ที่ทำให้เกิดอกุศลจิตพวกนี้ขึ้นมา
ครับ
คำตอบก็คืออโยนิโสมนสิการค่ะ
อโยนิโสมนสิการคืออะไรครับ
ก็คือการไม่ใส่ใจอย่างถูกวิธี การไม่พิจารณาด้วยปัญญา หรือพูดง่าย ๆ ก็คือการคิดแบบตื้นๆ ผิวเผิน ไม่รอบคอบนั่นเองค่ะ
อ๋อ การคิดไม่ถูกทางนี่เองที่เป็นบ่อกเกิดของปัญหา
ใช่ค่ะ
งั้นการที่เราได้มาเจาะลึกทำความเข้าใจอกุศลจิตทั้ง 12 ดวงนี้อย่างละเอียดก็เหมือนเราได้เห็นหน้าตาของต้นตอแห่งความทุกข์ในชีวิตเราชัดขึ้นเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ พอเรารู้จักหน้าตามันแล้วก็จะจัดการได้ถูกจุดมากขึ้น ซึ่งพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ชี้ปัญหาอย่างเดียวนะคะ ท่านก็บอกทางแก้ไว้ด้วย
ครับ มีวิธีแก้ยังไงบ้างครับ
ก็มี 3 ระดับหลักๆ ค่ะ อย่างแรกคือละชั่วคราว เหมือนกดมันไว้ด้วยการมีศีล อันนี้เรียกตทังคปหาน
ครับผม
ระดับที่ 2 คือข่มมันไว้เลย ด้วยกำลังของสมาธิไม่ให้มันฟุ้งขึ้นมาก่อกวน อันนี้เรียกวิกขัมภนปหาน
อือฮึ
และระดับสูงสุดคือตัดรากถอนโคนมันให้สิ้นซากเลย ด้วยปัญญาในระดับโลกุตระ อันนี้คือสมุจเฉทประหารค่ะ
อ๋อ มีเป็นระดับระดับไป น่าสนใจมากครับ แต่พอกลับมาคิดดูนะครับ ในเมื่อ โมหะหรือความไม่รู้นี่แหละ ที่มันเป็นพื้นฐาน แล้วก็คอยสนับสนุนทั้งโลภะทั้งโทสะเลย
ค่ะ
มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า
ว่า
ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย การที่เราจะพุ่งเป้าไปทำความเข้าใจ แล้วก็จัดการกับเจ้าโมหะหรือความไม่รู้เนี่ย ให้มันตรงจุดที่สุด มันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลยหรือเปล่าครับ ที่จะช่วยคลายปมปัญหาอกุศลทั้งหมดในใจเราได้
อืม นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็อาจจะจริงอย่างที่ว่า การจัดการกับความไม่รู้อาจเป็นทางออกหลักก็ได้ ใช่หรือไม่ อันนี้ก็คงเป็นประเด็นให้ลองเก็บไปขบคิดกันต่อได้นะคะ หลังจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ค่ะ